ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Podcast เสียงจากโลกคริปโต กับผม Tony ที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเรื่องราว ความเป็นมา และปรากฏการณ์สำคัญในโลกคริปโต ก่อนอื่น ขอย้ำก่อนว่า เนื้อหาที่จะเล่าต่อไปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อความรู้และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการเงิน และไม่มีการชักชวนลงทุนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งใน Blockchain ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่ทั้ง Bitcoin และ Ethereum ยังคงเผชิญอยู่ นั่นก็คือ Avalanche หรือ AVAX Avalanche ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีความเร็วสูง ค่าธรรมเนียมต่ำ และสามารถปรับขนาดได้ดี จนหลายคนเรียกมันว่าเป็น Ethereum Killer อีกหนึ่งราย แต่ในขณะเดียวกัน Avalanche ก็พยายามสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองโดยการพัฒนาโครงสร้างที่รองรับทั้ง DeFi NFT และแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์ในวงกว้าง
Avalanche หรือ AVAX เปิดตัวในปี 2020 โดยบริษัท Ava Labs ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดย Emin Gün Sirer ศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล Cornell University และทีมวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านระบบกระจายศูนย์ หรือ Distributed Systems ก่อนหน้าที่ Avalanche จะเปิดตัว Emin Gün Sirer เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงวิชาการและคริปโต เพราะเขาเคยมีส่วนร่วมในการวิจัยเรื่องโปรโตคอล Blockchain และยังเคยออกแบบ Karma System ซึ่งเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัล ต้นแบบที่เกิดขึ้นก่อน Bitcoin ด้วยซ้ำ Avalanche ถูกสร้างขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่า Blockchain ในยุคนั้นยังไม่สามารถแก้ปัญหาความเร็ว ความปลอดภัย และการกระจายอำนาจไปพร้อมกันได้ หรือที่เรียกว่า Blockchain Trilemma ทีม Ava Labs จึงต้องการสร้างเครือข่ายใหม่ ที่สามารถรองรับธุรกรรมได้หลายพันครั้งต่อวินาที ในขณะที่ยังคงรักษาความปลอดภัย และการกระจายศูนย์ได้เต็มรูปแบบ สิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนา Avalanche ไม่ได้เกิดจากบริษัทเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้มีการเปิดตัวเป็นโปรเจกต์ Open Source และได้รับการสนับสนุนจากนักพัฒนาและนักวิจัยจากหลายสถาบันทำให้มันเป็นหนึ่งใน Blockchain ที่มีรากฐานมาจากงานวิชาการอย่างแท้จริง นับตั้งแต่เปิดตัว Avalanche ก็สามารถดึงดูดเงินลงทุนจำนวนมาก และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีศักยภาพสูงสำหรับการใช้งานในโลก DeFi และ Web3
สิ่งที่ทำให้ Avalanche แตกต่างจาก Blockchain อื่น ๆ คือ สถาปัตยกรรมที่ยืดหยุ่นและมีเอกลักษณ์ โดยออกแบบมาให้แก้ปัญหาด้านความเร็ว ค่าธรรมเนียม และการรองรับการใช้งานที่หลากหลาย 1. กลไกฉันทามติ Avalanche ใช้กลไกที่เรียกว่า Avalanche Consensus ซึ่งถูกออกแบบมาให้ทั้งเร็วและปลอดภัย โดยมีคุณสมบัติพิเศษคือ การยืนยันธุรกรรมเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาที รองรับธุรกรรมได้หลายพันครั้งต่อวินาที
ใช้พลังงานต่ำกว่าระบบ Proof of Work ของ Bitcoin และ Ethereum รุ่นแรก 2. โครงสร้างแบบหลายเชน Avalanche ไม่ได้มีแค่ Blockchain เดียว แต่ประกอบไปด้วย 3 เชนหลักที่ทำงานร่วมกันได้แก่ X Chain สำหรับการสร้างและโอนสินทรัพย์ดิจิทัล C Chain Contract Chain รองรับการใช้งาน Smart Contract และเข้ากันได้กับ Ethereum Virtual Machine EVM ทำให้นักพัฒนาสามารถย้ายโปรเจกต์จาก Ethereum มาบน Avalanche ได้ง่ายดาย และได้ประโยชน์จากค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า และความเร็วที่สูงกว่า P-Chain Platform Chain สำหรับการจัดการ Validators และ Subnets 3. Subnets หรือเครือข่ายย่อย หนึ่งในนวัตกรรมสำคัญของ Avalanche คือแนวคิด Subnets ที่อนุญาตให้นักพัฒนาสามารถสร้าง Blockchain ย่อยของตัวเอง บนเครือข่าย Avalanche ได้ โดยปรับแต่งกฎเกณฑ์ตามที่ต้องการ เช่น สำหรับ DeFi เกม หรือโครงการภาครัฐ 4. ความเข้ากันได้กับ Ethereum การที่ Avalanche รองรับ EVM หรือ Ethereum Virtual Machine ทำให้โปรเจกต์ DeFi ที่เคยอยู่บน Ethereum เช่น Aave หรือ Curve สามารถย้ายมาบน Avalanche ได้อย่างง่ายดาย และได้ประโยชน์จากค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า และความเร็วที่สูงกว่า ด้วยสถาปัตยกรรมที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด Avalanche จึงไม่ใช่แค่ Ethereum Killer แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับนักพัฒนา และกลายเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีการเติบโตเร็วที่สุดในโลกคริปโต
หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Avalanche ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมในวงการคริปโตได้อย่างรวดเร็ว โดยการเติบโตของ DeFi NFT และ GameFi บนเครือข่าย 1. DeFi บน Avalanche Avalanche กลายเป็นบ้านของโปรเจกต์ DeFi จำนวนมาก เช่น Aave Trader Joe Benqi และ Curve ที่เลือกขยายบริการมาบน Avalanche เพราะค่าธรรมเนียมถูก และการประมวลผลรวดเร็ว สิ่งนี้ทำให้ Avalanche กลายเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มี Total Value Locked หรือ TVL สูงติดอันดับต้นๆ 2. NFT และตลาดดิจิทัล Avalanche ยังเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการสร้างและขาย NFT อย่างแข็งแรง มี Marketplace อย่าง JPEX และ Kalao ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะยังไม่เทียบเท่า Ethereum แต่ Avalanche กำลังสร้างพื้นที่ของตัวเองในโลก NFT ได้อย่างมั่นคง
3. GameFi และ Metaverse ด้วยความเร็วและค่าธรรมเนียมที่ต่ำ Avalanche ถูกมองว่าเป็น Blockchain ที่เหมาะสมสำหรับเกมและ Metaverse หลายโปรเจกต์เช่น Crabada และ Ascenders ได้ใช้ Avalanche เป็นเครือข่ายหลัก ซึ่งช่วยผลักดันให้ผู้เล่นทั่วไปเข้ามาใช้ Blockchain มากขึ้น 4. พันธมิตรและการยอมรับ Avalanche ยังมีพันธมิตรกับองค์กรขนาดใหญ่ เช่น Deloitte ที่เลือก Avalanche เพื่อสร้างระบบบันทึกข้อมูล การกู้ภัยพิบัติ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า Avalanche ไม่ได้จำกัดตัวเองแค่ตลาด DeFi และ NFT แต่ยังมุ่งหวังที่จะเป็น Blockchain ที่ใช้งานได้จริงในระดับองค์กร การเติบโตเหล่านี้ทำให้ Avalanche ไม่ได้ถูกมองเพียงแค่ คู่แข่งของ Ethereum แต่ยังเป็นระบบนิเวศที่มีเอกลักษณ์ และการใช้งานจริง ที่สามารถรองรับการขยายตัวในอนาคตของโลก Web3 ได้อย่างแท้จริง
แม้ว่า Avalanche จะถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน Blockchain ที่มีศักยภาพสูง แต่ก็ยังเผชิญกับอุปสรรคและเสียงวิจารณ์หลายด้าน ที่สะท้อนให้เห็นว่าการจะเป็นผู้นำในโลกคริปโตนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย 1. การแข่งขันที่ดุเดือด Avalanche ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Ethereum ซึ่งยังคงมีชุมชนผู้พัฒนาใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึง Blockchain ใหม่ๆ อย่าง Solana Cardano และ Polkadot ที่ต่างก็โฟกัสไปที่ความเร็วและการขยายตัวเช่นเดียวกัน ทำให้ Avalanche ต้องหาจุดแข็งเฉพาะตัวเพื่อยืนระยะ 2. ความเสถียรของเครือข่าย แม้จะเร็วและค่าธรรมเนียมต่ำ แต่ Avalanche เองก็เคยถูกวิจารณ์เกี่ยวกับปัญหาความเสถียรของเครือข่ายในบางช่วง หากไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมั่นคง ก็อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักพัฒนาและผู้ใช้งาน 3. การพึ่งพา DeFi มากเกินไป แม้ Avalanche จะมีการเติบโตอย่างโดดเด่นจาก DeFi แต่ก็มีคำถามว่าหากกระแส DeFi ลดลง หรือเจอการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้น ระบบนิเวศของ Avalanche จะได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด 4. กฎระเบียบและการกำกับดูแล ในหลายประเทศ รัฐบาลเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการกำกับดูแลตลาดคริปโต หากมีข้อบังคับที่เข้มงวด Avalanche ก็อาจต้องปรับตัวครั้งใหญ่ และอาจสูญเสียความได้เปรียบในฐานะเครือข่ายที่เปิดกว้าง 5. การสร้างชุมชนผู้พัฒนา แม้ Avalanche จะเติบโตเร็ว แต่ชุมชนผู้พัฒนา หรือ Developer Community ของ Ethereum และ Solana ยังคงมีขนาดใหญ่กว่า การจะดึงดูดนักพัฒนาใหม่ๆ ให้เลือก Avalanche เป็นแพลตฟอร์มหลัก จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทีมงาน Ava Labs ต้องแก้ไข กล่าวได้ว่าเส้นทางของ Avalanche นั้นเต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็ไม่ขาดความท้าทาย การจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในเครือข่ายหลักของ Web3 จำเป็นต้องพิสูจน์ทั้งความเสถียร ความน่าเชื่อถือ และความยั่งยืนในระยะยาว
แม้ Avalanche จะต้องเผชิญกับการแข่งขันและความท้าทายที่หลากหลาย แต่เครือข่ายนี้ก็ยังคงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะศักยภาพที่สามารถต่อยอดไปได้อีกมากมายในโลก Web3 1. การขยายตัวของ Subnets แนวคิด Subnets ของ Avalanche ถือเป็นจุดแข็งที่เปิดประตูให้โครงการต่างๆ สามารถสร้าง Blockchain ย่อยของตนเองได้ตามต้องการ ทั้งในด้านการตั้งกฎเกณฑ์ ความปลอดภัย และการปรับแต่งการใช้งาน เครือข่ายเล็กๆ เหล่านี้มีโอกาสกลายเป็นโครงสร้างหลักสำหรับองค์กร ภาครัฐ หรือแม้แต่โครงการเกมระดับโลก 2. การยอมรับในระดับองค์กร เมื่อมีพันธมิตรอย่าง Deloitte ที่เลือกใช้ Avalanche ในงานระดับประเทศ ก็สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือ และมีโอกาสที่จะได้เห็นการใช้งาน Avalanche ในระดับองค์กรและโครงการภาครัฐมากขึ้น หากสามารถขยายไปถึงบริการด้านการเงิน การประกันภัย หรือการขนส่งได้ ก็อาจเป็นตัวเร่งให้ Avalanche กลายเป็นเครือข่ายหลักที่รองรับการใช้งานจริงได้ 3. การเติบโตของ DeFi NFT และ GameFi DeFi ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของ Avalanche แต่อนาคตยังเปิดกว้างในด้าน NFT และ GameFi โดยเฉพาะเมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุค Metaverse เครือข่ายที่เร็ว ค่าธรรมเนียมต่ำ และปรับขยายได้ จะมีโอกาสโดดเด่น และ Avalanche อาจเป็นหนึ่งในนั้น 4. การแข่งขันและการอยู่รอด แม้จะมีศักยภาพสูง แต่ Avalanche ต้องรักษาสมดุลระหว่างความเร็ว ความเสถียร และการกระจายศูนย์ หากสามารถสร้างนวัตกรรมต่อเนื่อง พร้อมกับดึงดูดนักพัฒนาและผู้ใช้งานได้ Avalanche ก็อาจรักษาตำแหน่งเป็นเครือข่าย Blockchain ระดับโลกได้อย่างมั่นคง 5. ภาพรวมในระยะยาว หากเปรียบเทียบเส้นทางของ Avalanche กับ Blockchain อื่น ๆ จะเห็นได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ได้เป็นเพียง Ethereum Killer แต่กำลังสร้างอัตลักษณ์ของตนเองด้วย Subnets และความสามารถในการใช้งานจริง หาก Avalanche สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดปัจจุบันได้ มันอาจเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของ Web3 และโลกการเงินดิจิทัลในอนาคต
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Avalanche หรือ AVAX Blockchain ที่เกิดขึ้นจากงานวิชาการ และความตั้งใจที่จะสร้างเครือข่ายที่รวดเร็ว ยืดหยุ่น และพร้อมรองรับการใช้งานจริงในโลกคริปโต ไม่ว่าจะเป็น DeFi NFT GameFi ไปจนถึงการใช้งานในระดับองค์กรและภาครัฐ Avalanche แสดงให้เราเห็นว่าเส้นทางของ Blockchain ยุคใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันด้านความเร็วหรือค่าธรรมเนียม แต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้าง ระบบนิเวศที่มั่นคง นวัตกรรมที่ต่อยอดได้ และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งนักพัฒนาและผู้ใช้งาน แน่นอนว่า Avalanche เองก็เผชิญกับความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดจาก Blockchain อื่น ปัญหาความเสถียรของเครือข่าย หรือแรงกดดันด้านกฎระเบียบ แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ ศักยภาพและโอกาสในการเติบโตในอนาคตที่ยังเปิดกว้างอย่างมาก หากสามารถรักษาจุดแข็งและพัฒนาต่อเนื่อง Avalanche อาจกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของ Web3 ได้อย่างแท้จริง
ก่อนจะจากกัน ผมอยากย้ำอีกครั้งว่าเนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อเล่าในเชิงความรู้และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการเงิน และไม่มีการชักชวนลงทุนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Podcast เสียงจากโลกคริปโต EP ที่ 25 Avalanche หรือ AVAX คืออะไร อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่อง Crypto To The Moon เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เราจะพาไปสำรวจทั้งเหรียญเทคโนโลยี และปรากฏการณ์น่าสนใจในโลกคริปโตไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ